นี้เป็นครั้งที่23ตรงกับวันที่2อธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านายสุวรรณจิรมากรขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่บุญชูเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งรูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตราตาัไตครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุอัตตาราคาฉันตุเทวตาสัตทรมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมกขังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขละตะเตจันตลิกวิมาเนทีเปรเัตเทจะกคาเมตลุวานาคาเนเคหวตุมิเคเต ภุมมาจจยันตุเทวาชารธารวิสเมยักกคันทัพพานาคาติดทันตาสันติเกย่างมุนิวาลวาจนังสาทโวเมสุนันตุธรรม,มสวรการโออยามพระทันต์ บทสวดนมัสก,การสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจะการิยาคาถา นัตติเมสรนังอัญญังพุทธเมสรนังวะรังเอเตนะสัเจวะเชนะโสติเมโหตุสาพทานัตติเมสรนังอัญญังธรรมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสาพทานัตติเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสาพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา,ขามหาการุณิโกนาโถอัตถายา,าพปานินางภูเรตวาปารมีสัพพป,ะปะัโตสัมโวติมุตตามังเอเตนะสา,าจวาเชนะมา หวตุสาภูปัตวามหการุนิโกนาโทหิตายะสาพปานินางปุเรตวาปารมีสพพปาตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสาจวะเชนะมาหวตุสาภูปาทวามหการุนิโกนาโทสุขายะสาพปานินางปุเรตวาปารมีสาพปาตโตสัมโพทิมุตตะมัง เทเทนะสาเจวาเชนะมาหวนตุสาปุปปัตวาบทส,สวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกะปิราวาตุสมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเขนะาสาทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเเหะ อรหันเติหิตเหิเจโลกธาตุหิเทวตาเยพุเยนาสันนิปติตาหวนติภควานตังอาสานายาภิกขุสังคัญจารโคจตุนนสุทาวาสกายกางเทวานังเอตตาทโหียยังโขภควาตะเกตุวิหารติกปิรวาตุสมิงมหาวเน มาตาภิกขุสังเคนะสตาสิงปันจะมาเตหิภิกขุสเติสัพเพวะอรหันเตหิตัสหิจโรกทธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติปะกวานตักรสายาาภิกขุสังคันจะยันลูนาไมยมปีเยนะปะวาเตนุปสังกเมยยามาอุปสังกมิตาวระวโต สันติเกปาเจกคาถาภาเสยยามาติอาระโคตาเทวตาเสยยถาปีนามาภะละวาปุริโสสามมิตตังวาปาหังภาสาเลยยาภาษาตังวาภาหังสามมิเชยยาเอวะเมวสุธาวาเสสุเทเวสุอันตวะหิตาปะคะวตปุระตปาตุลังสุ อรโคตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังตาโคเอกาเทวตาภะควโตสันติเกบมังคาทังอภาติมหสมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคัตตาตามหมายมังธรรมมาสมยางทากิตาเยาวปราจิตตสังคันติอะโคอปราเทวตาภะควโตสันติเกบมังคาทังอภาติ ตัดละพิกโวสมาทหังโสจิตตาหาตโนอุจุกามมังสุสารถีวเนตตานิเกเหตวาอิริยานิหลักขันติปันนิตาติยตะโคอปราเทวตาพระกวาโตสันติเกมังกาตังอภาสีเจตวาขีรังเจตวาปรีคังอินขีรังโอหัจมเมชาเตจะลันเตสุทธาวิวราจากปุมตาทุทันตาสุสูนาคาติ อ,อ,อาะโคอปาราเทวตาพระควโตสันติเกบังคาทังอปาสเยเกติพุทธังสรรังกาตาเตนะเตะคามีสันเตียปายภูมิงมาหายม,มานุสังเทหังเทวกายาปริปูเลสันติติอาดอะโคประควาภิกขูอามันเตสิเยุยเยนะภิกขเวสตสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหวนติตถากตัง นาสถานยาภิขูสังคันตเยปิเตภิกเวเสุขตีตมาตานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพระวันตานังเอตาปละมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาเหตุสงเสยิถาปีไมหังเอติเยปิเตภิกเวอวิสันติอนาคตมาตานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพควันตานังเอตาปละมาเยวเทวตาสันนิปฏิตา อวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระิอาชิกิษามิภิกขเเวเทวากายานังนามานิกิตติสิตามิภิกขวเวเทวากายานังนามานิเทติตามิภิกขวเวเทวากายานังนามาณิตังสุนาถาสาธุกลางมนสุสสกรโรถาพาสิตามิติเอวัมปันเตติโกเตภิคูภควโาโตป่าจะโสสุมขวาเอตัถวัวจะ สิโลกมนุตกัสสามียถาภุมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัะพลังปหิตาตาสมาหิตาปูตุสีหาวสันลีนาโรมังสาพิสัมภูโนทาตัมสาสุธาวิปสันนมนาวลราภิโยปัญจสเตตวาวเนกาปิรวัฒเวตตตวามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจัตปะมะกะลุสุตวาปุตตา สาสนางเตสัมปารุหูยานังอมุสานัทสนางอเปเกสะตมาทัคขุงสาสังอทาสัสตลิงสตังเอเกสะสาสนาอมนุสานามัตถสุงอเปเกนันตมาทักขุงยุตาสสะาปุตตาหุงปันจสะพังอภิญญายาวะวะกิตตมันตะคุมาตะโตอมันตะยิสัสถาสะเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิคโวเยโวหังกิตตยิตามิ ขิราหีอนุปปโสสัตตาสัสาวกขาภูมิกาปิระวัตตวาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสินมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงุนังชาสาสาเหววตายากขานานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสินมุทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงุนังสัตาคีราติสัสสายากขานานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสินมุทมานา อภิการมุงภิกขุนางสมิติงุนางอิเจเตโสระสาสาสายากขานานาตะวันนิหนอยทิมันโตชุติมันตะวันนวันโตยัสสินโนมัทมานาอภิการมุงภิกขุนางสมิติงุนางเวสามิตาปันสุตายากขานานาตะวันนิหนอยทิมันโตชุติมันตะวันนวันโตยัสสินโนมัทมานาอภิการมุงภิกขุนางสมิติงุนางกุมพิโลราชะไกโกเวปุนสสานิเวสนังพยโยนังสตาสาสังยากขาดัง ปายรูปาสติคุมวิโรราชคใหกโสปาค่าสมิติงุนังปุริมันชาติสังราชาตาระโทปสาสติคันนับปานังอาธิปติมหาราชาญาติโสปุตตาปีตัสาผ้าวุอินนามามหาภราชิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสติโนมตมานาอวิกามมภิกขูนังสมมิติงุนัง ทักกินันจติสังราชาวรุโหตับปัสสาวสติกุมมันนานังอาทิปฏิมหาราชายสสิโสปุตตาปีตัสสาผ้าโวอินธนามามหาพรารัที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยศตินมุตมานาอภิการมุมภิกขูนางสมิติงุนังปัชชีมันจติสังราชาวิรูปขโคปัสสาสตีนาคานังอาทิปฏิมหาราชายสสิโสปุตตาปีตัสสาผ้าโวอินธนามามหาพราราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศตินมุตมานา อภิการมุงภิคูนังสมิติงนาังอุตลันตติสังราชากุโรตัดปัสสาปติอยากขานังอาทิปติมหาราชายาสันโสปุตตาปิตัสสาภ้าโวอินทนามามหาภรัยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสินโนมัทมานาอภิการมุงภิขูนังสมิติงนูังปุรีมาทิสังชาตตาลโธทักินเนนวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปะโคภูเวโรอุตลังทติสังจัตาโรเตมหาราชาสมัตาจตุโรทิสัตทัทลมานาอัตังตุวเนกาปิรวัตเว เตสังมายาวิโทสาสาาคูวันนิกาสามายาสุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสาจันโรกามเกษตรโะกินนุมันทุนิมันทุจปนาโตปัมมันโยตเทวทูโตจะมาตุลิจิตเสโนจะคันนโคนะโอราชาโโนโกอาคูปัญจสิโขเจวะติมพดูสุรวัสสาเอเตจันเยจราชาโนคันนภาสาราชุพิโมทมานาพิกามุภิิขูนางสมิติงนนางอาทคูนาภาษานาคาเวสาราภาปัสกา กัมภาลัสลาคูปายาคาสายติพิยามุนาท่าตารัาจาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปากาสมิตริุนังเยนาคาราเชสาสารันติทิพายาจาปักขีวิสุตจักขูเวหายสาเตวันมัชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภัยันตธานาคาราชานมาติสุปันนโตเขมกากติพุทโธสันไห้วาจาหิุปายันตา นาคาสุปนาธรมะกังสุพุดทางชิตาวชีราเต,าเตนะสุตังสุลาทิตาพาตาโรวาสวาสัตเสติธิมันตโยส,สสินโนกาลกัญชามพิมาสุลาธนธานเวกษาเว,าาวปจิตติสุจิตจะมาราทโทนุจีสาส,สตันจาริปุตานาสาัพเพเวโรยนามกาสันในตวาภริงเสนังนาหูพัฒมุปาขมุงสามโยธานิพัันเตปิกูหนังสิติงุนัง อาโพเทวาปเทวเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัตจสาตหาเมตตากรุณาไกกาอาคูเทวายาสติโนทาเสตเตทสตหากายาสาเพนนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตญัสติโนมัทมานาอวิกามุงภิกขูนางสมิติงุนางเวณทุจเทวาสารีจัตสมานาทูเวยะมาจันทสุปุริสาเทวาจันทมาคูุรากิตา เยสูปริสาเทวาเสยมาคูปรกิตานักขัดต,ตาเนภรกิตาวาคูมันทวลา,ากาวาสูนางวาสโวเวสโทสักโกปาคาปุปรินโตท,ะท,ะท,ะเทาเสติสัศทากายาสาเพนานะตะวนนะันที่หนอิที่มันโตทุติมันโตวันนาวานันโตสจสติโนมัมานาภิกามุงปิกขูนางสมิติงนางอาถาคูสาภูเทวาชชลมาคีติขาธิวาอาลิจก,กาจโรจาต่โอมมาบุพพานิพาสินโนวรุณาสาธรรมจาจะอจิตตาจะเนกา สูเลยยะลุจิลาคูวาคูวะทวเนสิโนทาเสเตทัตทากายาสพเพนานัตตะวันนิโนยิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสติโนมุตมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงมุนางสมานามหาสมานามนุสามนุสุตตะมากิตทาปุตติกาอาคูวาคูมโนปุตติกาอาถาคูหะ ระโยเทวาเยจโลหิตวาสินโนปางามาราคาคูเทวายิสสิโนทาเสเตทัตากายาสาเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยิสัสสินโอมทานาอภิกามุภิกขูนางสมิติงุนางสุกากาลุมหาลุนาคูเวกันสาสหโอทารตะไครหาปามคาคูเทวาวิจักขนาสังทามัตตาหะชามมตสกายอสัสสินโนฐานยังอาคาปุชโนโยติสาวิวาสตี หาเสตเตทัศนทากายาสาเพนนานตะวันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยตัสสินโนมัทมานาภิกาบุงภิกขุนางสมิติิงุรังเขมิยานทิตายามากัตถกาจัะสสิโนสัมพิตการามเสตทาโชตินามาจาสวานิมมาโนอาโคทาภูปานิมิตาหาเสตเตทัศทากายาสาเพนนานตะวันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยตัสสินโนมัทมานาภิกามุง ผิกขูนางสมิติงูนางสัตเทเตเทวนิกายาสัพเพนานตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุยเยจันเยติสาวะหะปะวุธจาติมากขีรังโงข้าตินนมนาสว่างทักเขโมค้าตะลังนาคังจันทังว่าสิตาติตังสุพมมาปรมัตโตจากปุตตายที่มัตโตสาสันนังกุมารุติโสจากโสปาคะ้ะสมิติงูนางสัะพภมโลกานางมะมะมาปิติตติภูปะปันโนทุติมันโตวิมากาโยยัสสิโส เตตาอิสราคูปัจเจกสวัตติโนเตสันจะมัจจตวาขาโตปาริวาริโตเตจัสเพภิกกันเตสินเทเรเวสภมมะเกเมลเสนาภิกกามิปัสสาการสามมันติยังเอธากันธาพันธาราเกนะพันธมัตตุสัมันตาปาริวาเลธามาโวมุนจิตโกตินังอิติตัตตามหาเสโนกันหาเสนังอเปตยิปานินาตะระมาหาจาสรังกตะวัย สรังกตวานเพระวังยาถาปาวุสโกมีโคฐานันโตสวิชุโกตถาโสปัจจตาวัตติสังกุโตสยังโมเสตัญจาศพังอภิญญายะวะวิกิตมรัตะคุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเสนรเตมาเสนาภิกกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตาปัมะกะลุงสุตวาพุทธาสาสันนังวีตาลาเคหิปักกามุงเีสังโลังปีอินชโย သဗ္ဗေဝိသံဃာမာဖယာတိတယသတိရော మో ทันติသာဟုเตဟိသာဝကာတေชเนสุตาတိ